เนี่ยผมพูดจริงผมก็เคยเป็นเนี่ย อ่าผมเคยเป็นมาแล้วนะ ไม่ใช่ไม่เคยเป็นแต่ผมไม่ได้แสดงถึงอาการเป็นบ้านะ ผมพูดถึงเรื่องว่าผมมันเคยเป็น แต่ สติปัญญาเราไม่ได้ปล่อยตัวนะสิ มันเป็นโอ้มันมันทำให้เพลินนะเออ นั่งภาวนาเนี่ยพอจิตสงบนี้มันแสดงพุ่งขึ้นมาเขาเรียกเหมือนไฟบ้างไฟอะไรไฟพะเนียงพะเนิงอะไรพุ่งพุ่ง พอจิตสงบลงไปนี่ความสว่างนี้มันจะแสดงขึ้นจากจิตเนี่ยแสดงพุ่งพุ่งให้เพลินนะ ชวนให้อยากชมให้อยากดู แล้วมันก็พุ่งขึ้นท่านี้มันก็อ่ามันพุ่งขึ้นไปนี่โหสว่างไปหมดสว่างไปหมด เราติดตามดูอ่ะเราจะดูมันจะไปไหนมาวะ เราจะดูด้วยสติด้วยปัญญาไม่ใช่ดูด้วยความเพลินโดยไม่มีสติ แล้วก็ปล่อยให้มันมันก็พุ่งพุ่งพุ่งท้อเพลินนะ เพลินได้นี่ถ้าไม่ถ้าไม่ยับยั้งมันจะเป็นออกนอกทวีปไหนก็ไม่รู้นะนั่นละพาคนให้เป็นบ้าได้เราจับได้ปุ๊บอ๋อคนเป็นบ้าเป็นอย่างนี้เองแล้วเพราะเราติดตามอยู่ตลอดมันจะไปถึงไหนเราจะสังเกตอยู่ตลอดเวลาสติกับปัญญา จะไม่ให้นอกเหนือไปจากใจสังเกตเรียกว่าอันนี้คือแขนงของมันมันออกเอามันออกไปไหนให้ออกไปดู เราไม่ถือว่าอันนั้นเป็นเราเป็นของเรานะ อ่าเราสังเกตดูอาการของจิตนี่มันจะเป็นไปไงเอาให้มันเป็นไปดู มันก็พุ่งพุ่งโถจดแม่คุณนะ สว่างจ้าไปหมดข้างบนจ้าไปจ้าไปยิ่งชวนให้ดูดให้ดื่มไปเรื่อยๆนะยิ่งเพลินไปเรื่อยนี่แหละตอนมันมันออกนอกลู่นอกทางที่มันเพลินไปเพลินไปออกนอกลู่ทางได้ทีนี้พอมันขึ้นเต็มที่ของมันแล้วเรารู้แล้วอ๋อมันเป็นอาการอย่างนี้ทีนี้เราก็เอาค่อยหด หดความรู้นี่เข้ามาความรู้นี่มันตามอาการคือแสงสว่างนั่นน่ะมันตามไปความรู้นี่เป็นผู้ตามรู้ถ้าความรู้เพลินไปตามนั้นไปด้วยกันแต่นี่ความรู้เราไม่ไปเราสังเกตดูเพราะนี่พอเราเราย่นความรู้เข้ามาเข้ามาเข้ามาอันนั้นก็ค่อยหดลงหดลงหดลงนี่ความรู้ของเราก่อนหดเข้ามาหดเข้ามา แล้วจนกระทั่งมาถึงตัวตึก แล้วหายหมดเลยอันนั้นอ๋ออย่างนี้เองนะ นี่เป็นสาเหตุให้ให้คนเป็นบ้าได้เพราะผมเป็นแล้วเป็นสักขีพยานได้เป็นอย่างดี แต่เรามันมีสตินี่คอยสังเกตดูทุกอย่างอย่าไม่เพลินไปตามมันว่านั่นเหล่านี้มันเป็นอาการออกมาจากจิตเรารู้แล้ว จิตนี่คือผู้รู้สติกำกับอยู่นี่มัน มันจึงอันนั้นจึงเตลิดเปิดเปิงไปไม่ได้พอล้างเข้ามาล้างเข้ามามันก็ลงพอถึงที่นี้ปั๊บเรื่องนั้นก็หายไปหมดเลยเนี่ย เข้าใจไหมล่ะนี่เป็นอย่างนั้นนะผมเคยเป็นแล้ว นักภาวนาเนี่ยจะรู้พิสดารทุไปมากมายนะแต่ท่านไม่ไปพูดล่ะนักภาวนาเพราะพิสดารกับพิสดารในวงธรรมในวงความรู้จากการปฏิบัติไม่แบบความรู้แหวกแนว ทำให้เสียผู้เสียคนท่านไม่มี แต่เรื่องความรู้ทางด้านจิตภาวนานี้จิตมีความสงบเยือกเย็นเข้าไปมีแน่นหนามันคงไปเลยมันจะแสดงของมันเรื่อยยิ่งออกทางด้านปัญญาแล้วที่นี่พุ่งพุ่งพุ่งเลยนะ ไม่สิ่งไม่เคยรู้ก็รู้สิ่งไม่เคยเห็นก็เห็นแล้วรู้สิ่งใดแน่ด้วยแน่ด้วยเรียกว่ารู้จริงเห็นจริง รู้ด้วยความจำจำได้เฉยๆแต่สิ่งที่ที่ที่จำได้นั้นมันคืออะไรมันไม่เห็นแต่นี่เห็นด้วยนั่น จำชื่อมันได้ด้วยและเห็นตัวมันด้วยมันก็แม่นยำนี่แหละการภาวนาจึงเป็นภาคความจริงรู้จริงๆเห็นจริงๆเหมือนทั้งพุทธกาลไม่ผิดกันเลย เพราะเป็นอากาลิโกเป็นธรรมปัจจุบันตลอดเวลาควรจะรู้สิ่งใดสิ่งใดนี่มันจะรู้จากภาคปฏิบัตินั่นแหละ
มีวิธีการป้องกันไหมครับผม
ไม่ให้จิตออกเท่านั้นเองไม่เป็นไร คือมันจะมีอาการอากัปกิริยาแสดงเป็นแสงสว่างออกมาอะไรหรือเป็นผู้เป็นคนเป็นเปรตเป็นผีแสดงมาส่วนมากมันจะออกจากจิตนี้ไปวาดภาพเหมือนเขาฉายหนังนะฟิล์มมันอยู่นี่นะ แต่ภาพมันอยู่จอหนังใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไปเพลินจากนู้นเราไม่ดูว่ามันไปจากฟิล์มเราก็หลงได้ อันนี้อาการต่างๆที่มันไปไปจากจิตคือฟิล์มอยู่กับจิตนี่ และอาการต่างๆที่ออกไปนั้นเราก็รู้ว่านั่นเป็นอาการอันนี้เป็นฟิล์มอันนั้นเป็นจอหนังอันอันนี้เป็นฟิล์มมันก็มีอะไรใช่ไหมล่ะอย่างเขาดูหนังออกจากฟิล์มเขาก็รู้นี่ออกไปทางไหนรู้จิตเมื่อให้มันเป็นที่แน่ใจจริงๆก็คือว่าการภาวนานี่ ไม่ให้จิตออกให้รู้อยู่กับตัวไม่ผิด ไม่ไม่มีผิดมีพลาดไม่มีเสียหายให้รู้อยู่กับตรงนี้แล้วไม่ออกแต่ถ้ามีอาการออกไปถ้าเราตามไปมีทาง ผิดได้นะถึงอาการออกไปก็ตามอย่าอย่าลืมว่าอาการนี้ออกไปอย่างนี้เหมือนกับว่าภาพในจอหนังนะมันเป็นภาพอะไรก็ตามมันออกไปจากฟิล์มนี้มันก็ไม่หลงออกจากออกไปจากฟิล์มนี้ฉะนั้น